อันนี้เป็น จุดที่2เป็นปั๊มขนาด1แรงนะครับปั๊มขนาด1แรง นะครับ ปั๊มขนาด1แรง นะครับ2แผงนะครับ มาดูปริมาณน้ำกัน
จอบเอาเสียมหน่อยเสียม บรถ
อันนี้คุณตาก็ทำเป็นเหมือน พื้นที่ชั่วคราวนะครับ เพื่อจะ เดี๋ยวมาใส่ หลังคาเป็นที่พักนะครับ ตรงนี้จะเป็น นาบนนะครับ ก็คือ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาอยู่นะครับ ก็จะต่อน้ำเพื่อจะลงบ่อนะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็ยึดติด แบบชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราดู1แรงอีก1จุดกันต่อนะครับ